ทำอะไรอ่ะ
อุ๊ยแม่
ฮะนี่ถามว่าทำอะไร
ทำความสะอาดห้องจ้าใช่ทำความสะอาด
ทำความสะอาดห้องแล้วมายุ่งอะไรกับโต๊ะคุณอาทิตย์ด้วยล่ะฮะ ฮะ รูปผู้หญิงเนี่ย
ใช่แม่ใช่สวยด้วยนะแบบนี้นะที่ถึงไม่ยอมมองใครเลย
โอ้ยอะไรอะไรนักหนานี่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 สอนกี่ทีแล้วว่าเลิกคิดเลิกหวังสักทีนึงกับเรื่องในอาทิตย์น่ะ
หูจิก็เลิกหวังแล้วนะแต่เห็นหน้าผู้หญิงคนนี้แล้วมันอดไม่ได้มันไส้
โอ้ ยอุ้ยอุ้ยอะไรไปตีลูกตีอะไรแล้วเดี๋ยว ไปได้แล้วดีดดิ้นอยู่นั่นแหละไป ไปเลยเอาเลยเก็บไปสิเสื้อผ้า ไปเลยไปเลยไปเลยใส่หัวไปอู้อีนางนี่นี่ เอ๊ะแปลกจริงๆนะ นายอาทิตย์ไปรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ได้ยังไงอะ ธรรมดาวันๆหนึ่งก็เห็นอยู่แต่ในสวนในไร่ จะออกไปในเมือง ก็ไม่เคยไปคนเดียวไปทีหลายๆคน ไปรู้จักได้ยังไงวะเนี่ย เอ๊ะใครล่ะหน้าตาก็ไม่เคยเห็น เกิดคุณอาทิตย์ไม่สนใจคุณนี แล้วคุณย่าจะนอนตายตาหลับได้ยังไงเนี่ย ดูสิดู คุณนีเลือกออกสวยออกน่ารักกว่าตั้งเยอะตั้งแยะ คุณอาทิตย์นะคุณอาทิตย์ นี่เอาวางเทียบกันให้เห็นเลยว่าใครจะสวยจะน่ารักกว่ากัน และอีกอย่างหนึ่งคุณอาทิตย์ก็จะได้ไม่ลืมคุณนีด้วย ว่าแต่คุณนีนะสิ อยู่ไกลขนาดนะ แล้วจะลืมคุณอาทิตย์หรือเปล่าคะ คุณนีเรียนจบเมื่อไหร่รีบกลับมาไวๆนะคะ สุดท้ายนะแก้วขอให้คุณนีสบายดี ส่วนนะแก้วและทุกคนที่สวนสบายมากค่ะ อ๋อ นะแก้ว อยากจะฟ้องว่า ไม่รู้ว่าคุณอาทิตย์ ไปเอารูปของใคร มาไว้ในห้อง สวยแล้วก็น่ารัก สู้คุณนีของนะแก้ว ไม่ได้หรอกค่ะ
ใครเอามาวางไว้ สงสัยจะเป็นน้าแก้ว นี่น้าแก้วต้องการอะไรเนี่ย
เธอไม่ได้หลอกฉันแน่นะ พี่อาทิตย์ก็เอารูปฉันไปไว้ในห้องนอนจริงๆอะเหรอ
จริงๆวางไว้บนหมอนด้วยซ้ำ
อ้า ตายแล้วปลื้มจังเลย เฮ้ยลืมไปแล้วเธอรู้ได้ยังไงอะ
นักแก้วเขียนมาบอก
นาแก้ว
นักแก้วว่าเป็นแม่บ้านของคุณย่าเป็นญาติห่างๆกันน่ะและนักแก้วเนี่ยนะคุณย่าก็ให้ดูแลสวนร่วมกับพี่อาทิตย์
เหรอ แล้วถ้าเกิดนาแก้วเขาไม่ชอบฉันล่ะ
ไม่มีผลอะไรหรอกเพราะว่านักแก้วนะไม่วุ่นวายเรื่องส่วนตัวของพี่อาทิตย์หรอก แล้วคนอย่างพี่อาทิตย์เนี่ยนะเขาก็ไม่เชื่อใครหรอกนอกจากตัวเอง
นี นั่นก็แสดงว่าเขาเป็นคนเก่ง
อือหือ
แล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง
ใช
อ่ย่างนี้แหละนะเขาเรียกว่าเป็นผู้ชายแท้ๆเลยล่ะโอ้ยคิดถึงจะแย่อยู่แล้วคิดถึงจังเลยอ่ะ
นี่ยายตุ่นจะไม่เชื่อนะว่าเธอจะเป็นมากขนาดนี้อ่ะ
เชื่อเถอะฉันคิดถึงเขาจริงๆคิดถึงมากเลยอ่ะ
โอ้โห
โหนาย
ยิ้มด้วยสิ
อย่าแข็งดิอย่าแข็งแบบอย่าทำตัวเก่งเหมือนสักกระเบือแบบมันแบบ
ใช่
ดีๆหน่อยนะธรรมชาติ
ให้มันเป็นธรรมชาติ
อย่างนี้มันก็ดีแล้วนะ
นี่แล้วนายนี่ไงมาถ่ายรูปตอนนี้ถามจริงอ่ะตั้งนานไม่รู้อยากถงอยากถ่ายอ่ะ
อย่าพูดมากนะถ่ายให้มันดีๆก็แล้วกันอานามาเร็วเอาท่านี้บ้าง
โอ้ย
เร็ว
ดูเด็ดูเด็
ดูเขาทำ
ผมใส่เว้ยคงจะถ่ายรูปไปลงคอลัมน์ลุงหนวดเว้ยเฮ้ย
ดูนิ่งๆนะ
ปากกา ผมขอถ่ายด้วยคนถ่ายด้วยคนได้ผมด้วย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 
เฮ้ยอ้าวเฮ้ยแล้วใครจะถ่ายฮะไอ้ต๊อดไปถ่ายมา แล้วใครจะถ่ายด้วยคิดรูปละ5 บาท
โอ้ย
ไม่ยืมไปหน่อยนะนาย
ใช่
คิดค่าถ่ายลองรูปละบาทอ่ะ
ที่ใครที่มัน
มาเลยมาต๊อดมาค่าถ่ายบาทซ้ายบาทขวาเข้ามาเลยมา
นายก็เป็นอย่างเงี้ย แหมมันจะบาทซ้ายบาทขวา
ใช่
ดีเลย ไอ้มึงไปจัดท่าหน่อยไป
นี่นะหมวกเอาไว้ตรงนี้ ทำมืออย่างนี้
ดีดี
ทำท่าที่นี่
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มยิ้ม ดี 1 2 3
อุ้ยตายตายนายอาทิตย์มันก็เก่งเหมือนกันนะคะ ปีนี้สวนคุณแม่กำไรกว่าปีกายตั้งหลายเท่านะคะคุณพี่
ฟลุกหรือเปล่า
ไม่ละมั้งคะคุณพี่ ถ้าทางทำงานขยันขันแข็งขนาดนั้นเรียนก็จบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะนะคะ
โชคดีละไม่ว่า
คุณอาทิตย์ตั้งใจทำงานนะคะ อ่ะจะเรียกว่าเก่งบวกเฮงก็ได้ค่ะ
แล้วแม่แก้วไม่คิดบ้างเหรอจ๊ะว่าในอาทิตย์เนี่ยนะเขาอาจจะมีการงุบงิบงุบงิบอะไรบ้างน่ะ
เรื่องนั้นดิฉันเอาหัวเป็นประกันค่ะ ว่านายอาทิตย์เนี่ยใช้แต่เฉพาะเงินเดือนที่คุณย่าให้เท่านั้นค่ะ
จริงหรอ
อ่ะ นั่นคนงานใช่ไหมนั่นน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูก แล้วลูกพี่เราไปไหนล่ะฉันให้คนไปเรียกอะทำไมไม่มา
โอ้นาที่เหรอครับเขาไปไถที่ใกล้ๆกับเขานะครับ
ระวังจะไปเจอเขตป่าสงวนนะยะ
เป็นที่นส3แล้วล่ะครับเป็นชื่อของคุณย่าเรียบร้อยทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ เพราะที่ตรงนั้นก็ปล่อยทิ้งว่างร้างไว้ตั้งนานแล้วล่ะครับแล้วคนงานก็ขี้เกียจไปทำไกลๆนะครับ
แล้วทำไมคราวนี้ยอมไปทำล่ะ
ใช่ทำไมล่ะ
เพราะว่าไม่มีใครกล้าหือกับนายอาทิตย์นะครับเพราะนายอาทิตย์มาถึงก็เตะเตะเตะ ศอกศอกศอก เข่าเข่าเข่าโอ้โห ฉะนั้นล่ะครับไอ้พวกขี้เกียจพอเอ่ยชื่อนายอาทิตย์นะครับวิ่งกันจูดหาจุกตูดเลยล่ะครับ
แม่มีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าครับ
จะว่ามีก็มีนะสิ
ถึงขนาดมาหาผมที่กรุงเทพเลยเหรอครับแม่
โอ้ยพอดีแม่กับพ่อจะต้องไปทำงานที่กระทรวงมีธุระติดต่อที่กระทรวงอ่ะก็เลยแวะมาหาแกนี่แหละ
แล้วแม่มีเรื่องอะไรไม่สบายใจอะฮะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ผมบอกผมเลย
ก็เรื่องแกกับยายดารุณีอ่ะไปถึงไหนแล้ว
ผมว่าเป็นเรื่องของแม่ก่อนดีกว่านะ
เรื่องแกก็เรื่องฉันน่ะที่ไม่สบายใจอ่ะ แกรู้ไหม ว่าฉันกับพ่อนะไปที่สวนบ้านคุณย่ามา แล้วรู้สึกว่าเจ้าอาทิตย์เนี่ยนะ มันน่ะพิชิตใจคนงานได้เกือบหมดแล้วนะ มันน่ะยังทำตัวเป็นเหมือนกับเจ้าข้าวเจ้าของที่นั่นอีกด้วยอ่ะ
เหรอ
นี่นะแกรู้ไหมถ้าเผื่อมันฉลาดมากกว่านี้นะมันอาจจะครอบครองยายดารุณีก็ได้ อะไรล่ะ
แม่ บังเอิญ ในนั่นน่ะมันโง่แม่
หมายความว่ายังไง
อ้าว ยายนีเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังว่าตอนนี้เขามีตำแหน่งใหม่ เป็นแม่สื่อให้กับเพื่อนเขากับนายอาทิตย์
เหรอ
และคิดว่าจะสำเร็จด้วยนะครับแม่
จริงหรือเปล่า
จริงดิครับ
นี่โล่งออกไปทีนะ
เนี่ย แสดงว่ายายนีอ่ะไม่สนใจเจ้าอาทิตย์เท่าไหร่เลยนะ ดีจังเลย
อย่างนี้ผมไม่หวังนะแม่
ทีนี้เขาไม่สนใจพี่เวย์เหมือนกันค่ะคุณแม่ขา
แล้วแกเห็นเขาติดต่อใครที่ไหนหรือเปล่าล่ะ
ก็ไม่เห็นมีนี่คะเสาร์อาทิตย์พี่เวย์ก็มานั่งเฝ้าวันธรรมดาเย็นนี้ก็ไปเรียนแต่เช้าเย็นก็กลับไม่เคยเห็นเหลวไหลนะคะแล้วก็ไม่เห็นมีใครโทรมาหาด้วยค่ะ
แล้วเจ้าอาทิตย์ล่ะ
ก็เคยเอาเงินมาให้ยายนีค่ะแล้วก็ไม่เห็นมาเป็นปีๆแล้ว
ในเมื่อยายนีไม่มีใครอ่ะทำไมพี่ชายแกต้องจีบไม่ติดสักทีนะ
มีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ
กลุ้มใจเลยเนี่ย
นี่มาแล้วค่ะคุณแม่นี่ นี่จ๊ะนี่กลับมาแล้วเหรอเข้ามาก่อนสิ
หนูนี่ เป็นไงจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ คิดถึงคิดถึงจ้ะเนี่ยไม่ได้เจอกันเป็นปีแล้วนะ แล้วหนูว่าไม่คิดที่จะกลับบ้านสวนหรือไงจ๊ะ
นี่ต้องอยู่ฝึกงานนะคะอีกปีเดียวก็จบแล้วถึงกลับ
โอ้ย พี่อยากจะให้หนูเรียนจบเร็วๆนะจ๊ะ จะได้เปิดพินัยกรรมสักที
นี่ก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ ที่คุณย่าให้เรียนมาจนถึงขั้นนี้แล้วก็นับได้ว่าเป็นความกรุณาของคุณย่ามากพอแล้วนะคะ นี่ว่านี่อาจจะหางานทำในกรุงเทพก็ได้นะคะ
โอ้เหรอจ๊ะเอ้ยน่ารักจังเลย ดีจ้า